สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหรินจงเจริญรัตน์
มาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้กัน โอเค มันจะไม่ใช่มาจากโอมนะครับ ใครผมขอแลกกลุ่ม D ก่อนเลยนะ กลุ่ม D ช่วยแชร์เทคนิคหน่อยว่าคุณบริหารจัดการชีวิตยังไง มาเลยครับคุณฟีนิกซ์เบิร์ดครับบอกว่าดีฮะ36 แล้วเหมือนกัน แต่เป็นคนจัดสรรเวลาตามเป้าหมาย แต่ก็หลุดบ้างไม่เป็นไร ดีครับ ผมชอบคำว่าคนที่มีเป้าหมายแต่หลุดบ้างก็ไม่เป็นไร บางครั้งครับ ผมแต่ก่อนเป็นคนหนึ่งที่ถ้ามีเป้าหมายแล้วมันหลุดโอ้โห ผมจะบี้ทุกวิถีทางเพื่อไปถึงเป้าหมาย แล้วก็เครียดแล้วก็กดดัน แต่พอผมพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะทุกท่าน ตัวโอมเองก็ยังพัฒนาตัวเองตลอดอยู่เหมือนกันนะ ผมไปเจอโหมดที่เรียกว่าเราอะ เปลี่ยนจากความว่าคาดหวังเป็นมีความหวัง expectation กับ hope โหวิธีคิดที่ผมได้มานะ ชีวิตผมเปลี่ยนคำว่า expectation คืออะไร อยากได้ต้องได้ ไม่ได้ต้องได้ และถ้าไม่ได้กูเครียด กับอีกโหมดหนึ่งครับ คือ ไม่ได้ต้องได้ ไม่ได้ต้องได้ และสุดท้ายถ้าไม่ได้ หัวเราะไปกับมันแล้วก็เออว่ะ เราทำดีที่สุดแล้ว ไม่เห็นมีอะไรต้องเสียหาย ภูมิใจในตัวเองจังเลย ตบไหล่ยอดเยี่ยมโอมมึงทำได้ดีมาก ต่างไหมครับ วิธีคิดครับ น้องอย่างนี้เป็นคนกลุ่มดีก่อนนะ ดีครับคุณวีรพัฒน์บอกว่ารู้สึกมันครึ่งกลางทั้ง productivity ก็ไม่มากต้องมีเวลาให้ตัวเอง แต่ถ้าทำเต็มร้อยให้ 70สำหรับคนเกณฑ์ดีโอเค เราก็มี balance ของเรา ผมโชคดีมากๆครับกำลังเจอปัญหานี้เลยขอบคุณมากที่มาเจอไลฟ์นี้ครับ คุณข้าวปั้นดีใจด้วยนะครับ อ่ะ คนกลุ่มดีเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาขยี้อีกทีนะอ่ะคุณไก่บอกว่าอะไรครับทำงานตามปกติค่ะ บางครั้งถ้าไหลหลุดบ้างก็นั่งสมาธินี่ คนฉลาด คนมีสติครับ performance ส่งจิตออกไปทำเนื้องานข้างนอกแล้ว ต้องดึงจิตกลับมา reconnect กับตัวเองการนั่งสมาธิ นะครับการ อธิษฐานต่อพระเจ้าของเราการสวดมนต์การละหมาดการมีเขาเรียกว่า พิธีกรรมทางศาสนาที่เราได้กลับมา connect กับโลกจิตวิญญาณของเราอ่ะมันโคตรดีเลยนะครับ การที่เราได้สวดมนต์การที่เราได้นั่งวาดรูประบายสีการที่เราได้เล่นดนตรี การที่เราได้เดินเล่นชมสวนการที่เราได้กลับมาเล่นโยคะ การที่เราได้ตีกอล์ฟการที่เราได้มี activity บางอย่างครับที่ทำให้เราได้โฟกัสกับสิ่งหนึ่งสิ่งที่ไม่ใช่งานนะครับ มันจะทำให้เรานั้น relax และ reconnect กับตัวเองได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับคุณไก่ครับ หนอยอมรับ ดีครับ นี่มาอยู่ตรงกลางยอมรับและไม่ตัดสินมองอะไรเป็นธรรมชาติ เยี่ยมครับ ธรรมชาติคืออะไรครับ ทุกอย่างที่เราเห็นอยู่เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างเข้มข้นนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจได้เนาะว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ตัวโอมวันนี้วันก่อนเนาะก็หน้าแก่ขึ้น ผมหงอกมากขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด productivity ครับ แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องการเปลี่ยนแปลง คือผมก็ต้องบอกนะว่าโลกมันเปลี่ยนจริง แล้ว เทรนด์ของธุรกิจก็เปลี่ยนจริง เพราะพฤติกรรมของคนมันโดน shape ด้วยเทคโนโลยี คุณเห็นด้วยไหมครับว่าโลกทุกวันนี้มันเร็วมาก แล้วคุณเห็นไหมครับว่าโลกที่มันเร็วทำให้ธุรกิจต้องปรับตัวเร็ว ธุรกิจที่ปรับตัวเร็ว ไม่ได้อยากปรับเร็วครับ แต่ถ้าไม่ปรับเร็ว พฤติกรรมผู้บริโภคปรับเร็ว พอพฤติกรรมผู้บริโภคปรับเร็ว ฟังดีๆนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไป พฤติกรรมคนเปลี่ยนไปเร็ว การตลาดของบริษัทต้องเปลี่ยนตามไหมครับ ต้องเข้าใจ customer insight ให้ลึกไหม แล้วพอบริษัทขยับกลยุทธ์ที ทีมงานก็ต้อง ขยับ JD ทีขยับเนื้องานที reskill ใหม่ เรียนรู้ใหม่ๆ แล้วเวลาเราเรียนรู้ใหม่ๆเหนื่อยไหมล้าปะ ถ้าเรายังมีวิธีคิด และยังโอบรับไม่ได้การเปลี่ยนแปลง มันยากมากครับที่เราจะสร้าง productivity และมีความสุขในเวลาเดียวกัน แน่นอนครับ เรามาดูทีละกลุ่มนะ เมื่อกี้ผมพูดถึงกลุ่ม D เดี๋ยวผมมาขยี้กลุ่ม D สุดท้ายอีกทีนะครับ จริงจังเต็มที่กับสิ่งที่ทำเนาะเป้าหมายสวดมนต์ก็สบายใจดีครับ ปล่อยวางกับผลลัพธ์โอ้เยี่ยมมากเลยคุณชัยยุทธผมชอบมากเลยขอบคุณสำหรับคำตอบนะฮะ จริงจังเต็มที่กับสิ่งที่ทำและเป้าหมายแต่ปล่อยวางกับผลลัพธ์ ใช่ครับคำคำนี้มันคือคำว่า you gotta be obsessed with the process นะครับ เราต้องหมกมุ่นกับกระบวนการ อย่าเอาใจเป็นมัวแต่หมกมุ่นกับเรื่องของผลลัพธ์ เพราะถ้าเอาใจเราไปยึดที่ผลลัพธ์เราจะเครียดว่าเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะมาทำไมมันยังไม่ออก แต่ถ้าเราเอาใจไปผูกและไป enjoy กับกระบวนการในการทำมัน flow ในการแก้ปัญหาระหว่างทาง เดี๋ยวคุณจะเจอว่า productivity จะเกิดขึ้นและความสุขจะเกิดขึ้นนะครับอ่ะแต่แน่นอนเรามาดูทีละกลุ่มก่อนกลุ่มแรก productivity ดี แต่ความสุขไม่มีอ่ะกลุ่ม A ครับ โชว์ตัวหน่อยว่าคุณคือกลุ่ม A ต่อจากนี้ message นี้จะมาถึงคุณแล้ว พิมพ์มาหน่อยว่า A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  พิมพ์มาหน่อยครับ เอาล่ะ เรื่องแรกที่ผมอยากฝากให้กับกลุ่มคนที่ productivity จ๋าๆ แล้วขาด life balance นะครับ เรื่องแรกที่คุณต้องมีเลยคือ self reflection หรือการกลับมาทบทวนตัวเอง โอเค เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันเร็วไปหมด สิ่งแรกที่ผมขอให้คุณทำคือ ช้า ลง ใช่ครับ ลองทำอะไรช้าลงดู ทุกคนพิมพ์มาหน่อยครับ ช้าลง พิมพ์มาหน่อย ช้าลง เวลาคุณทำอะไร ช้าลงนะครับคุณจะเจอว่าประสบการณ์ของตัวคุณน่ะ มันนิ่งขึ้น เสียงที่แต่ก่อนหัวมันจะตีแล้วมันจะกดเสียงของใจเราไว้อะ เสียงของหัวจะทำงานเบาลงและเสียงของใจจะ ดังขึ้น เยี่ยมครับพี่เจตมาด้วยนะครับวันนี้สวัสดีนะครับคุณปรดาช้าลงคุณตักกี้ช้าลงคุณศิลักษ์ช้าลงใช่ครับ ทีนี้ใครช้าลงไม่เป็นสำหรับคนกลุ่ม A เลยนะใครช้าลงไม่เป็นผมขออนุญาตแนะนำแบบฝึกหัดง่ายๆครับทุกท่านครับไม่ว่าคุณศาสนาอะไรคุณทำได้หมดเลยนะอ่ะเริ่มจากนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองผมขอให้คุณหงายมือนะครับวางไว้ที่หน้าตัก และหลับตาครับอ่ะลองมาทำไปพร้อมๆกันนะอันนี้สำหรับคนกลุ่ม A เลยนะครับคนที่แบบว่าเหยียบคันเร่งอย่างเดียวไม่เคยแตะเบรกเลย และหลับตาแล้วหายใจเข้าลึกๆครับ แล้วเวลาหายใจเข้าลึกๆครับผมอยากให้คุณอั้นลมหายใจของคุณไว้ให้ได้นานที่สุด และหายใจออกทางปากช้าๆครับ นี่รอบที่หนึ่งนะอ่ะลองทำสัก3รอบไปพร้อมๆกันครับอ่ะหายใจเข้าลึกๆ อั้นไว้อึ๊บ รอบสุดท้ายครับไป อึ๊บ เอาละครับยินดีด้วยครับสิ่งที่เราเพิ่งฝึกกันคือ breathing เทคนิคง่ายๆนะครับรูปแบบการฝึกหายใจง่ายๆครับ ที่เวลาเราทำปุ๊บเรื่องแรกก่อนเลยหัวใจเราก็เต้นช้าลง ความเครียดในตัวมันก็บรรเทาลง นะครับผมอยากให้คุณฝึกเทคนิคนี้เอาแบบเนี้ยง่ายๆคือกระบวนท่ามันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่ทำให้เราช้าลงหรือคูลดาวน์ลงอันนี้เป็นหนึ่งกระบวนท่าที่ฝึก productivity ของคุณคือช้าลงถ้าคุณเป็นคนเหยียบคันเร่งเครื่องมิด เหยียบปุ๊บแหกโค้งตลอดแตะเบรกไม่ทันพวงมาลัยไม่ดีสิ่งที่คุณต้องกลับมาฝึกคือฝึกกลับมาจัดการโลกภายในครับ คนที่รู้สึกว่า burnout กูทำงานหนักมากเลยแต่กู burnout ทำไมกูเป็นอย่างนี้วะกูไม่รู้ว่าทำไมอย่างนี้นี่กูหยุดได้ไหมเนี่ยคุณไม่ทันตัวเองคุณไม่เข้าใจตัวเองคุณไม่ฟังเสียงของจิตใต้สำนึก หรืออารมณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นกับตัวคุณหัวรู้ว่าฉันต้องมีคุณค่าในการทำงานฉันจะทำมันเต็มที่ใจมันเหนื่อยใจมันล้าใจมันท้อคุณไม่เคยฟังใจเลย คุณรู้ป่ะ แค่คุณช้าลงเมื่อกี้ และกลับมาคุยกับตัวเอง กลับมาฟังเพื่อนที่อยู่ในตัวเรา reconnect กับตัวเองเป็น เข้าไปโอบกอดเขาเป็น 5 นาที ปึ้งใจคุณกลับมาฟู แล้วคุณวิ่งต่อได้เต็มที่เลย ปัญหาไม่ใช่เรื่องของการบริหารเวลาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง productivity แบบนี้ ปัญหาคือคุณไม่เคยบริหารจิตใจตัวเองต่างหากครับ สิ่งนี้เราเรียกว่า EQ เราขาด emotional intelligence เราจะกลายเป็นคนที่เหยียบคันเร่งมิด แต่สุดท้ายแม่งเครียดเรื่องงานมากๆ productivity ทำทุกอย่างเพื่อให้ถึง KPI ถึงตัวเลข แต่สุดท้าย burn ตัวเอง เอาไฟมาเผาตัวเองลนตัวเองเฆี่ยนตัวเองครับ เพราะคุณไม่เคยฟังโลกภายในตัวเอง เอาละ ทีนี้ถ้าคุณเริ่มนิ่งกับโลกภายในตัวเองได้นะครับ ผมอยากจะเชิญชวนคุณทำแบบฝึกหัดหนึ่ง และทุกท่านครับ ผมขอให้คุณลองหลับตาลงและฟังคำถามของโอมนะครับ อ่ะ หายใจเข้าลึกๆ และหลับตาลงฟังคำถามของโอมนะครับ และลองมีประสบการณ์ร่วมกับผมหน่อยว่ารู้สึกไง ตอนนี้โอมกำลังคุยกับคุณที่กำลังฟังโอมอยู่นะครับ จินตนาการว่าโอมนั่งอยู่ตรงหน้าคุณ และโอมกำลังถามคำถามนี้กับคุณครับ เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมครับวันนี้ ถ้ารู้สึกเหนื่อย ก็บอกเหนื่อยได้นะครับ ท้อบ้างไหมครับในช่วงนี้ เราก็ท้อได้นะครับ เราเป็นคน ไม่จำเป็นต้องแบบ คนสำเร็จห้ามท้อ ไม่ใช่ เห็นตัวเองก่อนครับว่าเราท้อมีไหมตรงนั้น ถ้ามีก็แค่โอบรับและยอมรับความรู้สึกตัวเองหน่อยครับว่าเราก็มีความรู้สึกนี้นะ เราก็ท้อเป็นนะ และมันโอเคที่เราจะโอบรับทุกความรู้สึก มันมีความกลัวอยู่ไหมครับ เรากลัวอะไรอยู่ครับ กลัวคนไม่รัก กลัวคนไม่มี คนยอมรับเรา กลัวไม่มีคุณค่า ลึกๆเรากลัวอะไรอยู่ไหมครับ ก็แค่เห็นความกลัวครับ และคนที่กลัวก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ผิด คนที่มี productivity ไม่ได้แปลว่าไม่มีความกลัวหรือปราศจากความกลัว คุณมีเรื่องอะไรที่หงุดหงิดใจบ้างไหมครับ อนุญาตให้ตัวเองปล่อยวางความหงุดหงิดใจตรงนั้นได้ไหมครับ คุยกับใจลึกๆของเราหน่อยครับ ว่านานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้กลับมานั่งคุยกันแบบนี้ ขอบคุณใจหน่อยครับที่บอกว่า ที่เขาบอกว่าเมื่อกี้แหละในใจของเราขอบคุณนะครับเขาบอกอะไรเรา ถามใจเราหน่อยครับว่า เธอมีอะไรอยากบอกฉันไหมลองถามใจตัวเอง มีคนบอกน้ำตาไหลเองดีครับคุณส้มครับ ได้กลับมา reconnect ตัวเองบ้าง มีอะไรที่อยากบอกเราไหม นิ่งแล้วฟังเสียงข้างในครับมีอะไรที่เราอยาก มีอะไรที่ใจอยากจะบอกเราไหม โอบรับคำแนะนำที่ใจเราบอกมาหน่อยครับ ถามใจหน่อยครับว่าถ้ามีหนึ่งคำแนะนำที่เธออยากจะสอนเรา เพื่อให้เราไม่ต้องเบิร์นเอาท์และไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้ว ใจเราอยากสอนอะไรเราครับ เยี่ยมครับ ใจเรากำลังสอนอะไรเราครับ ใช่ครับ เราสงสารตัวเองเนาะ ใช่ครับได้ยินใจของเราหน่อยครับที่เขากำลังสงสารเราอยู่ โอบรับหน่อยครับสำหรับคนที่รู้สึกว่า เหนื่อย โอบรับหน่อยครับความรู้สึกที่ ฉันสงสารตัวเองเหมือนกัน อนุญาตให้ตัวเองสงสารตัวเองได้ครับ โอบรับทุกความรู้สึกผิด โอบรับ ทุกความรู้สึกเหนื่อยล้า โอบรับใจของเรา ขอบคุณทุกอย่างที่เขากำลังบอกเรา และขอให้ทุกคนเอามือทั้งสองข้างมาทาบไว้ที่ใจของเราครับ มือสองข้างมาทาบที่หัวใจของเรา และลองหลับตาครับ พูด ตามโอมนะครับ ขอโทษนะ ที่ไม่ค่อยได้กลับมาคุยด้วยเลย ขอบคุณนะที่คอยอยู่ให้กำลังใจฉันเสมอ ขอบคุณนะที่คอยอยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณนะที่คอยมาตักเตือนฉัน ทุกเวลา ที่ฉันใช้ร่างกายหนักเกินไป รักนะ บอกรักตัวเองนะครับ ขอบคุณมาก ลืมตาขึ้นได้ครับทุกคนครับ เอาละ ใครรู้สึกบ้างเมื่อกี้เหมือนเราคุยกับใจเราได้เลยเหมือนใจมันวูบขึ้นมาบางประโยคที่เราพูดไปปุ๊บแล้วใจมันเหมือนวาบขึ้นมา มันเหมือนโฟลว์ออกมา พิมพ์มาหน่อยครับแต่ละคนตอนนี้ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะอ่านแชทให้ฟัง และนี่คือเทคนิคสำหรับคนกลุ่ม A ปัญหา productivity ของคุณไม่ได้มีปัญหาของคุณคือคุณไม่รู้จักโลกภายในตัวเอง และวันนี้เราเรียนเทคนิคง่ายๆครับก็คือการที่เราหายใจช้าลงฝึก breathing pattern ให้ช้าลงนะ breathing technique และเอามือมาประสานกันและคุยครับซึ่งกระบวนการเมื่อกี้ที่ผมพาคุณทำเนี่ยเราเรียกว่าเหมือนเป็นการ reconnect นะมีคนบอกว่า น้ำตาไหลเลยค่ะรู้สึกจุกๆที่คอเลยเนาะร้องไห้เลยเหรอครับคุณโอแคทครับ ท่านอื่นเป็นไงบ้างท่านอื่นเป็นไงบ้างครับลองพิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อย เป็นไงกันบ้างครับ ผมรออ่านคอมเมนต์อยู่นะ เป็นไงบ้างครับ ตกผลึกอะไรกันบ้างประสบการณ์เป็นไงบ้าง ใช่ค่ะรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความกดดันน้ำตา อยากจะไหลออกมาโอ้ เยี่ยมครับเป็นอย่างนั้นเลยเนาะ ดีครับ ดีครับเยี่ยมเลยค่ะอ้าวคุณของขวัญมาด้วยสวัสดีครับ ดีไหมครับคุณของขวัญได้กลับมาคอนเน็กกับตัวเองเนาะ เหมือนเราแยกความรู้สึกที่กดดัน ว้าวุ่นแล้วเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเลยครับเยี่ยมครับ คำว่าเข้าใจตัวเองนะทุกท่านไม่ต้องให้ใครมาสอนไม่ต้องให้ใครมาบอก นะครับ เราเองรู้จักตัวเราเองดีที่สุดครับ และขอแสดงความยินดีด้วยครับ กับคน ที่เริ่มเจอสปีดของตัวเอง นะครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน Line แอดนะครับ @lifeenricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ